อาจารย์ สร้างเทปนี้ขึ้นมาต้องการให้มันเกิดสิ่งหนึ่งก็คือแก่น แห่งสันติภาพของโลกใบนี้ เพราะนี่คือแก่น ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้เราจะเข้าใจทั้งหมดเลย แล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขด้วยไม่เบียดเบียนกันไม่ทะเลาะกันไม่ทำลายกันอีกต่อไป สิ่งที่พวกเรามาทำลายกันแข่งแย่งกันทุกวันนี้เพราะเราคิดว่าทุกอย่างเป็นของของเราจริงๆไง แม้แต่ร่างกายนี้เราเชื่อว่ามันเป็นร่างกายเรา ดินเรา ดินมันไม่ใช่ของของใครทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเป็นของของธรรมชาติหมดเลยแต่เราไปยึดว่าเป็นของของเราเราเชื่อว่าร่างกายนี้เป็นร่างกายเราเสียงนี้เป็นเสียงเรามโนภาพเป็นมโนภาพเราอารมณ์เป็นอารมณ์เราที่รู้อยู่นี่เรารู้ โดยแท้จริงมันไม่มีเราอยู่ในอาการนี้ เราคือต้นธาตุ เป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุตามธรรมชาติที่มันมีชีวิตและมันว่างเปล่าใสมากพวกเรานึกภาพว่าถ้าพวกเราไม่มีรูปร่าง พวกเรามีชีวิตนะแต่ไม่มีรูปร่าง มันเป็นธาตุใสกลืนไปทั้งจักรวาลเลยพวกเราคือธาตุตัวนี้ ไม่มีเสียงนี้ด้วยเสียงนี้ไม่ใช่เราไม่มีเสียงนี้ไม่มีภาพไม่มีอารมณ์ไม่มีอาการรับรู้ด้วย มันมีแต่ความสงบร่มเย็นบริสุทธิ์เพียวๆเลย เราคือตัวนี้เราบริสุทธิ์มากๆด้วย พวกเราต้องเข้ามารู้ข้างในให้ได้ใครถึงตรงนี้ได้ชนะใคร เล่นเกมนี้ชนะได้ก่อนนะ เราจะน้ำตาร่วงร้องไห้แล้วเราจะอัศจรรย์สุดๆมันเป็นสิ่งที่เลอค่าที่สุดพวกเราเคยมีความสุขสุดๆไหม ถ้าพวกเราเข้าถึงข้างในเนี่ยมันยิ่งกว่านั้นเป็นล้านเท่าเลย จนมันหลุดออกไปจากโลกใบเนี้ย จนเรารู้ว่า ทั้งจักรวาลเนี่ยเกิดมาจากไหน ความเป็นเราเกิดขึ้นมาได้ยังไงไอ้ก้อนเนี้ยเกิดมาได้ไงเสียงเนี่ยมโนภาพอารมณ์อาการรู้เกิดขึ้นมาได้ไงเราจะเข้าใจทั้งหมดของวัฏฏะ